รถไม่ถึงปีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งโล่งสบาย รถคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดง คันนี้เราจำหน่ายอยู่เพียงแค่ สวัสดีครับ ผมอ้น Car Sure วันนี้จะพามาชม BMW X สาม xDrive สองจุดศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ รถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ขายดีที่สุดของ BMW รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ รถไม่ถึงปี เลขไมล์เพียง หมื่นห้าพัน กิโลเมตร เฉลี่ยแล้วใช้งานเพียงเดือนละพันกิโล วิ่งน้อยมากๆ Bsi และ warranty เหลือยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด ใช้ยาวๆไม่ต้องห่วงเรื่องค่าอะไหล่และค่า service ซึ่งราคาป้ายแดงจำหน่ายอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้เราจำหน่ายอยู่เพียงแค่ เท่าไหร่ดีนะ รถไม่ถึงปีประหยัดไปเป็นล้านล้านล้าน ก่อนที่ไปดูราคาจำหน่ายของคันนี้ ผมอยากให้ทุกคนมารู้ก่อนว่า X สาม มีมาแล้วกี่ Generation โดย X สาม จะมีมาทั้งหมด สาม Generation โฉม อี แปดสาม วางจำหน่ายปี สองพันสาม ถึงปี สองพันสิบ โฉม เอฟ ยี่สิบห้า วางจำหน่ายที่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบแปด และโฉมนี้ จี ศูนย์ หนึ่ง วางจำหน่ายที่ปี สองพันสิบแปด ถึงปัจจุบัน บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า แอล ซี ไอ คืออะไร แอล ซี ไอ คือ Minor Change นั่นเอง ซึ่งคำว่า แอล ซี ไอ จะใช้เฉพาะ BMW เท่านั้น บอกก่อนว่าคันนี้สีเดิมแท้ๆทั้งคัน แม้กระทั่งกันชนด้านหลังก็ยังไม่เคยทำสี คันนี้สีเดิมทั้งคันย้ำเลยทั้งคัน เพราะเรามีที่วัดจับค่าสีตรวจทั้งคันเรียบร้อยแล้ว เดิม เดิมทั้งคัน กันชนหน้าหลังเป็นพลาสติกนะครับ ไม่สามารถตรวจจับได้ แต่ดูแล้วน็อตไม่มีการคลาย ยังไม่เคยถอด เราตรวจค่าสีทั้งคันแล้วเดิม เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพทั้งคันว่าสภาพเป็นยังไง กันชนหน้าก็ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยขูดขีด โคมไฟหน้าใสกริบ ลูบไม่มีสะดุดมือรอยหินเลย ที่ชายล่างกันชนหน้าซ้ายและขวาไม่มีรอยขูดขีด ฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย ที่แก้มหน้าซ้ายนะครับ ไม่มีรอยบุบหรือลักยิ้ม ขูดขีดก็ไม่มีที่กระจกมองข้างไม่มีรอยเบียดเสาเลยนะครับ ประตูหน้าและหลังด้านซ้าย ไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้ม และ ไม่มีรอยเปิดกระแทกเลย ที่บันไดข้างก็ไม่มีรอยปีนรอยเบียดนะครับ ไฟท้ายซ้ายและขวาไม่แตกหักสภาพสวยสมบูรณ์ไฟติดทุกดวง ที่ฝาท้ายไม่มีรอยเปิดกระแทกไม่มีรอยบุบลักยิ้ม กันชนหลังต้องมีรอยบ้างแต่คันนี้ไม่มีรอยเลย โอ้โหท่อคู่รุ่นนี้ลองมาก สภาพยังสวยไม่มีรอยเลย ที่แก้มหลังก็ไม่มีรอยบุบหรือรอยบาดแผล ประตูหลังและหน้าฝั่งขวานะครับก็เหมือนด้านซ้ายไม่มีรอยเลย สวยมากๆ ที่หลังคาสภาพสวยมากไม่มีรอยของหล่นใส่ แก้มหน้าขวาไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบาดแผลเลย และล้อแม็กทั้งสี่วง สภาพสวยสมบูรณ์มากๆ อย่างที่ผมบอกรถคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดง สำหรับแซนดี้ที่ท้องกำลังจะมีลูก BMW X สาม นั้นตอบโจทย์ของการใช้งานของครอบครัวมากๆ เพราะเป็นรถที่ได้ทั้งความหรูหรา การเลือกใช้วัสดุตกแต่งที่พรีเมียม การออกแบบสวยงามดึงดูดสายตา สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมไม่เป็นรองใคร และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป ซึ่งรุ่นนี้ภายนอกที่โดดเด่นเลยก็คือการออกแบบ โดยเน้นไปที่ความสปอร์ตดุดัน เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดของดีเซล จึงได้ติดตั้งชุด M Sport ทั้งภายนอกและภายในจากโรงงาน และมีการเซตค่าต่างๆ เช่น ช่วงล่าง พวงมาลัย และการขับขี่แบบ M Sport ทำให้รู้สึกมั่นใจในการขับขี่ ระบบไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ส่องสว่างเวลากลางคืน พร้อมปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และเลี้ยวเบนแสงอัตโนมัติ ขณะมีรถขับสวนมา เพื่อไม่ให้แสงไฟแยงตาผู้ขับขี่ การออกแบบโคมไฟหน้าด้วยความใส่ใจจาก บี เอ็ม โดยเลือกใช้โคมไฟหน้าอย่างเข้ม จาก บี เอ็ม Individual Light Shadow Line ทำให้เส้นแสงไฟหน้าดูงดงามและโดดเด่น กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ พร้อมระบบเปิดปิดเพื่อรับอากาศภายนอกเข้าไปภายในห้องเครื่อง และเพื่อลดฝุ่นจากภายนอกเข้าไปภายในเมื่อขณะจอดรถ บริเวณด้านข้างนี่คือครั้งแรกของทาง บี เอ็ม ที่ได้ทำการติดตั้ง part กันชนบริเวณประตู เสริมความปลอดภัยขณะเปิดประตู และความปลอดภัยจากการกระแทกจากด้านข้างอีกด้วย ล้ออลลอย M Sport ลาย Double Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้ว โดยที่ล้อขนาดใหญ่ และหน้าสัมผัสยางบนถนนที่เยอะทำให้ช่วยการยึดเกาะถนน ให้ทั้งความสวยงาม และให้ทั้งการขับขี่ที่ดีอีกด้วย ด้านท้ายนี่คือสวยที่สุดในมุมมองของแซนดี้ การดีไซน์ไฟท้ายขนาดใหญ่ คาดยาวไปถึงบริเวณด้านข้างตัวรถทำให้รถที่อยู่รอบๆเรา จะเห็นถึงการเบรกของรถคันนี้ เสริมความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะ และการดีไซน์ท่อคู่ที่รับกับชุดแต่ง M Sport ทำให้ด้านท้ายนั้นดูแน่นและบึกบึน สวยในทุกสายตาที่จ้องมอง เบาะคนขับสภาพพนักพิงและเบาะนั่งสภาพสวยมากไม่มีรอยขูดขีด ปีกเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์ไม่ล้ม ส่วนเบาะผู้นั่งโดยสารด้านข้างเนี่ยสภาพสวยเช่นกัน ที่พวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยแหวนเบียดเลย ที่จอเรือนไมล์เนี่ยคันนี้ไม่มีการวางสิ่งของทำให้เป็นรอย สภาพสมบูรณ์ จอแสดงผลปกติ ที่คอนโซลหน้าไม่มีรอยติดกาวหรือเจาะยึดน็อตใดๆ ช่องแอร์ปรับได้ทุกทิศทางปกติไม่แตกหัก ปุ่มต่างๆอยู่ในสภาพที่สวย ไม่ถลอกหรือลอก ที่คอนโซลกลางนะครับ ปุ่มต่างๆ command เนี่ยไม่ถลอกไม่ลอกเช่นกัน และที่วางแก้วลิ้นชักใช้งานได้ปกติ ที่หัวเกียร์เนี่ยไม่มีรอยแหวนเบียดเลย สวย โอ้ยที่เท้าแขนนี่สภาพหนังยังสวยสมบูรณ์ เปิดใช้งานได้ปกติ ที่วางของกว้างมากๆที่เก๊ะใส่เอกสารเปิดใช้งานได้ปกติ ผ้าหลังคาดำสนิทไม่มีรอยคราบเลอะใดๆส่วนสลูปเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกแต่งหน้าโอ้โหสภาพกระจกไม่มีรอยมือจับเลยไฟติดปกติ และไฟแยกซ้ายขวาด้านหน้าใช้งานได้ปกติด้านหน้าสวยเนียบมากๆแทบไม่มีรอยเลยขนาดฟิล์มหน้าจอยังไม่แกะเลยเห็นแล้วอยากแกะ ด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์มากๆไม่มีรอยเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอ้โหขึ้นมานั่งเนี่ยสบายมากๆเลยโอ้โถงกว้าง กระจกซันรูฟเนี่ยยามถึงเบาะแถวหลังเลยเบาะแถวหลังสภาพหนังสมบูรณ์แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะเนี่ยที่เท้าแขนใช้งานได้ปกติพร้อมที่วางแก้ว ช่องเก็บเอกสารที่หลังเบาะไม่ย้วย ตะข่ายยังตึง ที่ช่องปรับแอร์ด้านหลังแยกซ้ายและขวาใช้งานได้ปกติส่วนที่หน้าปัดสั่งงานเนี่ยไม่มีรอยขนแมวที่พื้นด้านล่างไม่มีรอยเท้าเตะไม่มีรอยขูดขีดสภาพพรมดำสนิทสะอาดกริบที่แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมม่านใช้งานได้ปกติ ไฟอ่านหนังสือสองได้สองตำแหน่งใช้งานได้ปกติที่เบาะแถวหลังสามารถปรับองศาการนั่งได้ที่บริเวณนี้ และเบาะสามารถพับได้ เว็บ ใช้งานง่ายและสะดวกเดี๋ยวพาไปดูท้ายรถกัน ท้ายรถนี่สภาพใหม่มากๆผมยังดำสนิทไม่มีรอยขูดขีดในการขนของเลยม่านบังสายตาใช้งานได้ปกตินะครับ ที่ตะข่ายเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาพร้อมที่แขวนของ เนี่ยเหมาะกับคนชอบกินน้ำถุง ภายในรถคันนี้เนียบสุดๆแปลว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถได้เป็นอย่างดี สิ่งที่แซนดี้ชอบภายในของรถคันนี้คือการออกแบบที่เน้นการใช้งานเป็นหลักโดยแผงคอนโซลด้านหน้ายื่นมาหาผู้ขับขี่ทำให้การใช้งานง่ายลดการละสายตาจากบนท้องถนนการเลือกใช้เพียงสามสีตกแต่งภายในและเลือกใช้วัสดุที่ดีทำให้ภายในดูหรูหราและน่าใช้งานทุกวันจุดวางแก้วและสัมภาระก็มีมาให้ครบครันบริเวณประตูใส่ขวดน้ำใหญ่ๆได้สบายๆและบริเวณคอนโซลกลางก็สามารถวางขวดน้ำตรงนี้ได้นะไฟ ambient light ภายในปรับเปลี่ยนได้หลากหลายสีทำให้การใช้งานของเราแต่ละวันดูไม่น่าเบื่ออีกทั้งยังเสริมความปลอดภัยเมื่อเราปิดประตูไม่สนิทไฟบริเวณประตูจะกระพริบลักษณะนี้ บริเวณด้านหลังถูกออกแบบมาให้ขึ้นลงง่ายแซนดี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พื้นที่ขาและศีรษะเหลือเยอะเลยซันรูฟรุ่นนี้ยาวถึงเบาะแถวด้านหลังทำให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งโล่งสบายช่วยลดความเครียดในการนั่งโดยสารได้อีกเบาะหลังรุ่นนี้สามารถปรับระดับได้ทำให้เดินทางไกลๆไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ปวดหลังแน่นอนแอร์แบบสามโซนทำให้ด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการและสามารถปรับแรงลมแอร์ได้อีกด้วยจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะคนนั่งด้านหน้าและที่ติดตั้งคาร์ซีทก็ติดตั้งได้ง่ายเช่นกันแซนดี้ที่กำลังจะมีลูกให้ความสำคัญตรงนี้มากที่สุดติดตั้งให้ดูนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัว และยังสามารถขนกระเป๋าได้อีกเยอะเลย รถยนต์อเนกประสงค์จุดเด่นคือ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เป็นจำนวนมาก ซึ่ง X สาม คันนี้ขนกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึงสี่ใบโดยไม่ต้องพับเบาะ แต่หากเมื่อเราพับเบาะลงไปแล้วจะขนได้มากกว่านี้อีก ที่บริเวณนี้ไม่มีคานและออกแบบไม่สูงมากทำให้ยกกระเป๋าขึ้นลงได้อย่างสะดวก เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกัน โอ้โห สภาพใหม่มากๆ เครื่องยนต์นะครับไม่มีของเหลวรั่วซึม สภาพสายไฟเดินอยู่ในความเป็นระเบียบเดิมจากโรงงาน ที่จะเก็บแก้มด้านหน้าเนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยเดิมน็อตไม่ขันเพราะรถยังสีเดิมอยู่ ส่วนที่กันชนด้านหน้าเนี่ยเข้าเบาๆก็ไม่มีเพราะตำแหน่งน็อตเนี่ยไม่มีการคลาย เดิมโรงงาน รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Twin Power Turbo ขนาด สองพัน ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมระบบส่งกำลัง แปด สปีด และจุดเด่นคันนี้คือ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive ส่งผลให้มีอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเพียง แปด วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราสิ้นเปลืองที่เป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ ประหยัดได้ถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร เติมน้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้ถึง หนึ่งพัน กิโล และมาด้วยระบบความปลอดภัยมากมายดังนี้ ซึ่ง X สาม ก็ผ่านการทดสอบความปลอดภัยมาอย่างมากมาย เพราะเป็นรถครอบครัวขนาดกลางที่ทาง บี เอ็ม ให้ความใส่ใจมากที่สุด การันตีความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป Euro เอ็น แคป สูงสุดถึง ห้า ดาว จากการทดสอบการชน และการทดสอบอีกมากมาย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ บี เอ็ม X สาม คันนี้ ผมขอสรุปว่าเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวขนาดกลาง ที่ต้องการ เอส ยู วี สมรรถนะสูง ความหรูหราและโดดเด่น บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคุณ ประหยัดน้ำมันทนทานดูแลรักษาง่าย ให้ความสนุกในการขับขี่ควบคุมได้หนังใจ ปลอดภัยกับคุณและคนที่คุณรัก BMW X สาม xDrive สองจุด ศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร Bsi ยาวๆ ถึงปี สองพันยี่สิบแปด รถคันนี้เราจำหน่ายเพียง สองล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ว้าว ถูกกว่าป้ายแดงไป หนึ่ง ล้านกว่าบาท หากใครสนใจติดต่อผมอ้นและแซนดี้ Car Sure Sure